สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ สู้กับเซียนเดินไวไม่ใจก็จอดครับวันนี้ เลขาสาวนะครับ ขอปะทะกับเซียนเดินไวหมากเดินไปไวนะครับ เกมเดินไวทันใจคนชมนะครับ วันนี้เลขาสาวอาสาที่จะสู้กับ เซียนหมากเดินไว แต่ว่าถ้าจะ สู้ก็ต้องใจใจหน่อยนะครับ ใจไม่กล้าก็สู้ไม่ได้นะครับเซียนมีแต่มือที่แข็งๆทั้งนั้นนะครับ ที่จัดมาวันนี้ก็เซียนเดินไวนะครับ เซียนเดินไวมีหลายท่านนะครับอย่างเช่น เช่นเซียน นะครับ พี่วินนะครับ พี่วินหรือสุชาตินะครับเดินไว อืม กระดานที่หนึ่งเป็นยังไงครับ ด่านที่หนึ่งนี้ ต้อง มีการเส้นลงทุนบ้างนะครับ อืม ลงท้ายก็ หมากสูสีกันครับ อืม ครับวันนี้สู้กับเลขาสาวนะครับ คงไม่มีอะไรกันทำอะไรกันไม่ได้นะครับในกระดานที่หนึ่งนี้ก็ แลกยอมกินนะครับ เสมอกันครับ เราจบกระดานที่สอง กระดานที่หนึ่งทำอะไรกันไม่ได้นะครับ เดินไว คิดไม่ทัน มีโอกาสเดินพลาดได้ง่ายนะครับ คนเป็นๆนี่แหละครับที่ ลำบาก แต่หมากฮอสการเทพหมากฮอสการเทพได้ทำเป็นโปรแกรมไปแล้วนะครับ แต่คนที่เป็นๆเนี่ยจะต้องแข็งแกร่ง ไหวพริบปฏิภาณต้องทัน นะครับกระดานนี้ เลขาสาวน่าจะได้เปรียบนะครับดู อนาคตนะครับดู เลขาสาวมีโอกาสที่จะเข้าฮอต นะครับมีโอกาสเข้าฮอตได้ไวกว่านะครับ อย่างน้อยก็คงได้กินฟรีหนึ่งตัว ได้กินได้กินฟรีหนึ่งตัวก็ได้เปรียบมากทันทีนะครับนั่นก็คือ โอกาสชนะก็ มีสูงครับ อ่าให้กินจริงๆนะครับ หมากฮอสขั้นเทพให้กิน ก็ถือว่ายอมเสียหมาก เสียเปรียบหมากด้วยนะครับ อืม โดนกินตะพืชแล้วครับ ครับคงทำอะไร เลขาไม่ได้นะครับ เลขาสาวขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ มาชมกระดานที่สามต่อไปเลยนะครับ วันนี้เล่นกันยาวๆห้ากระดานครับ ใช้เวลาประมาณเก้านาทีเศษ ห้ากระดานนะครับ อืมครับ กระดานที่สามนี้จะเป็นยังไงนะครับ กระดานแรกเสมอกันกระดานที่สองเลขาสาวขึ้นนำ อืม ตอนนี้ยิ่งสบายแล้วนะ นะครับได้กินฟรีอีกนะครับ ก็ได้เปรียบบานนะครับหมากเยอะกว่า อืม ขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจมาชมหมากฮอสขั้นเทพ เลขาสาวขึ้นนำสองศูนย์เลยครับ โอ้โหกระดานที่สี่เลย ด้านเมื่อสักครู่ดูไม่ทันภาคไม่ทันนะครับ กินกันเร็ว นี่ก็ว่าหมากรัวๆกินรัวๆ โน่นแหละครับ ไปแล้วครับกระดานนี้ยิ่งไปไกลอีกแล้วครับ หมากฮอสขั้นเทพเนี่ยแย่แล้ว โดนกินฟรี โดนกินฟรีอีก ครับจับแพ้นะครับเลขาสาวนำห่างสามศูนย์ครับ มาชมกระดานที่ห้ากระดานสุดท้าย อืม กระดานสุดท้ายกระดานที่ห้าก็ อืม โอ้โห โยนให้กินเลยครับ โยนให้กินเลย กิน มีโอกาสขึ้นฮอตได้ไวกว่าก็ได้เปรียบมากๆนะครับ โอ้ครับ ได้เปรียบบานเลยครับ อืม โอ้ แหลกอย่างนี้ก็ยิ่ง ยิ่งหมดไปเยอะนะครับ มาฮอตกันเทพก็เสียเปรียบมากอยู่ดี ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชม มาให้กำลังใจมหาเก้าในโปรแกรมหมากฮอตขั้นเทพหมากฮอตออนไลน์นะครับ ยิ่งกินยิ่งหมดไปเรื่อยๆนะครับสำหรับหมากฮอตขั้นเทพก็เดินหลบไปหลบมาแล้วสุดท้ายก็ไปไม่รอดนะครับ อืม นะครับ ถ้าทำอะไรกันไม่ได้มีโอกาสเสมอนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ขยับแล้วครับ เลขาสาวขยับไปเรื่อยนะครับ ขยับต่อไปอีกเพื่อจะได้เข้าฮอตนะครับ เมื่อเข้าฮอตได้สองตัวก็จับมาฮอตกันเทพแพ้ไปเลยนะครับ อืม เรียบร้อยแล้วครับ เตรียมที่จะเข้าฮอต ฮอตสองตัวแล้วนะครับ จบเกมเลขาสาวชนะ สี่ศูนย์ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ